4 ท่า pushing นะครับที่สามารถเล่นกับยิมนาสติก ring นะครับได้ทั้งอกแล้วก็หลังแขนนะครับท่าแรก ring deep push up นะครับ8-15 rep นะครับตามเป็น push up ปกตินะครับแต่ว่าลงลึกกว่าปกตินั่นเองนะครับซึ่งก็จะทำให้ไหล่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็โดนอกและไหล่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งท่าจะมีความยากพอสมควรท่าที่2นะครับ ring push up twist นะครับ8-15 rep นะครับก็คือ push up ปกตินะครับแต่ว่าสังเกตตอนขึ้นต้นจะ twist ring แล้วเอา ring เข้ามาแตะกันนะครับก็จะเป็นการบีบอกนะครับที่ปลาย rep มากยิ่งขึ้นนะครับท่านี้บอกได้เลยนะครับว่ายากพอสมควรเลยนะครับต่อไปนะครับท่าที่3นะครับ ring tricep extension นะครับท่านี้จะเน้นไปที่ tricep หรือว่าหลังแขนของเรานะครับแล้วก็แกนลำตัวท้องนั่นเองนะครับก็ลงไปแบบนี้นะครับยิ่งศอกลงลึกนะครับยิ่งมีความยากมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับท่าที่ 4 ท่าสุดท้ายนะครับ ring tricep dip นะครับท่านี้ก็ได้ท้องแล้วก็หลังแขนเช่นเดียวกันนะครับก็ปล่อยสะโพกลงไปนะครับแล้วก็เค้นตัวขึ้นมาด้วยแรง tricep